วันนี้ทีมงาน 4T มาที่บรรพตพิสัยนครสวรรค์อีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกี่ยวข้าวนะฮะด้านหลังอยู่นั้นนะครับ9 ไร่ของคุณตูนหรือคุณเกษรวงศ์วิภาคนะครับ ให้คุณตูนเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ ว่าการใช้ 4T ของเราเนี่ยเห็นผลดีอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นอีกคนนึงนะคะที่ใช้ 4T มาติดต่อกันยาวนานต่อเนื่องถึง 4 ปี
ก่อนที่จะใช้
ค่ะ
4T เห็นบอกว่าเมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมาก
เยอะมากเกินนาอย่าง 9 ไร่ก็คือจะใส่อัดทีละ5
เกินนา
5 5 ก็ประมาณ15 กระสอบ
แล้วหลังจากเจอ 4T แล้วครับ เห็นบอกว่าปุ๋ยเนี่ยแบบใช้แค่พรมบางๆเอง
ใช่ค่ะ ก็คือใช้แค่เหมือนมีความเข้าใจมากขึ้นพอเราพ่น 4T ไป แล้วก็เขามีความแตกต่างคือข้าวเริ่มงามเริ่มเขียวเราก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะก็สโลมแค่พอให้เขาได้กินไปก็ครั้งแรกอันนี้ก็ใส่ไป4 ลูก
9 ไร่รอบแรก 4 ลูก
9 ไร่ 4 ลูกรอบที่2อีก3 ลูกก็เป็น7 ลูกค่ะ
7 ลูก
ค่ะ
จากเมื่อก่อนนี้15 ลูก
ค่ะ
เท่ากับว่าคุณตูนเนี่ยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งค่ะ
ปุ๋ยไม่ใช่ลูกละบาท2 บาทนะลูกละ600-700นะครึ่งหนึ่งก็หลายพันอยู่นะ อันนี้พันธุ์อะไรที่กำลังเกี่ยวนี้
อันนี้พันธุ์จัสมินค่ะ
จัสมินนะครับพันธุ์ยอดฮิตของคนไทยนะฮะชั่วโมงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อก่อนนะคะที่ยังไม่เจอ 4T ก็คือนาแปลงนี้นะคะที่กำลังเกี่ยว9 ไร่ก็จะได้ไม่เกิน3 อุ้มอ่ะ
เมื่อก่อนนี้ได้3 อุ้มก็ประมาณสัก
ค่ะ
6-7 เกวียน
6 ไม่เคยเกินเลยค่ะไม่ใช่ค่ะไม่เคยเกิน7
ประมาณนี้
เกวียนแต่ตั้งแต่เราเจอ 4T นะคะแล้วมาใช้ผลิตภัณฑ์ 4T ก็คือได้4 อุ้มก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งได้ถึง11 ตันแล้ว
11 ตัน 9 ไร่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ช่วงสงกรานต์ฝนกระหน่ำเยอะเลยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ฝน4 ตลบติดต่อกัน
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฝนตก
ตั้งแต่
12ไหม
จำไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์แต่วันที่13 นี่ตกมากเลยลูกเห็บหล่นเลยต้นไม้ใหญ่โค่นตอนวันนั้นหนูอยู่เวรเนาะต้นโพมันโค่นไงคือก็เลยมีความแบบเฮ้ยข้าวฉันพังหมดแล้วมั้งเพราะว่ากำลังเหลืองถ้าโดนลูกเห็บขนาดนั้นอะข้าวเราจะหล่นเป็นแซ่แซ่แซ่
ก่อนสงกรานต์ อ่า
แต่บังเอิญพอฝนหยุดเนาะหนูก็รีบมาดูนา
อ่าฮะ
ปรากฏว่าไม่ล้มเลยแต่น้ำนี่ครึ่งต้นเลยนะ
น้ำขึ้นมาเต็มท้องนาเลย
เยอะเลยใช่เต็มท้องนาเลยค่ะ
ตรวจแปลงทั้งหมด
ค่ะ
หลายๆแปลงเนี่ยแปลงเล็กแปลงน้อยแปลงที่กำลังเกี่ยวด้วย9 ไร่
ที่กำลังเกี่ยว ณวันนี้ยังไม่แห้งดีเลยยังเป็นขี้โคลนอยู่เลย
ไม่ล้มแม้กระทั่งโดนฝนทั้ง 3-4 ตลบ 3-4 รอบนะครับลูกเห็บตกด้วยนะฮะช่วงสงกรานต์เนี่ยที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆเลยวันนี้16 เมษายนปี 64 ได้เกี่ยวข้าวนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่กังวลมากเลย
ใช่วันนี้เกี่ยวแล้วนอนหลับแล้ววันนี้
คือไม่เครียดแล้ว
คือ ใช่ไม่เครียดแล้วคือเกษตรกรลงทุนแล้วทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะนาเยอะนาน้อยยิ่งถ้าลงทุนมากๆถ้าฝนฟ้ามาแบบเนี้ย
เสียหายหมด
เครียดนอนไม่หลับแล้วเผลอๆความดันขึ้นอีกแต่ทีเนี้ยพอเราเนาะ เรามั่นใจไงว่าโฟทีเราเนี่ยต้นแข็งแล้วเราใช้อยู่ประจำถึงล้มก็ล้มต้นไม้ใหญ่ยังล้มเลยแต่ทีเนี้ยปรากฏว่าล้มก็ไม่ล้มเนาะแค่เอ็นช่วยๆก็ไม่เสียหาย
อืม อ่า อืม โชยๆแบบโน้มๆนิดนึงด้วยพายุเข้านะครับแต่ว่าเท่าที่เช็คมาทั้งหมดทั้งแปลงเนี่ยไม่มีข้าวล้มแบบระเนระนาดนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ไม่มีล้มเลย
ฝากอะไรกับผู้ชมอีกครั้งนึงครับ
บางคนก็ยังกล้าๆกลัวๆอยากลองอยากใช้แต่ไม่กล้าลองอยากให้ใช้เถอะค่ะอันนี้คือคำยืนยันจากเกษตรกรที่ใช้จริงนะคะใช้ดีจริงค่ะไม่โกหกเพราะว่า เรื่องต้นทุนเนาะมันล้อเล่นกันไม่ได้ต้องลองค่ะถึงจะรู้ค่ะ
วันนี้ผมและคุณตูนต้องขอลาผู้ชมไปเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ